kino, em anh ạ, ba đẹp, để tớ nói hông, đây, cho nhanh, hà và hào thực đây là tiếp tìm cụ mi hồi năm đấy, trời phượng, anh ba hết hèn đây, kino, mi hào hết menu. ping ping pertama hong ni ปลา่างก็กลายเป็นปลาเผาแล้วพี่น้องเอ้ยดำไม่ละก็ยากมันเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าดำกับเนื้อมันอยู่ในก็ไม่ไม่ดำพี่น้องเอ้ยเสร็ที่เรียบร้อยละปลา่างตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ย ใช่สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทุกคนเด้อที่ติดตามมาฮับชมสบายดีสงช่าเช้ามีสะฟ้องกัมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยมาหาอยู่หากินอยู่อยู่ไฮให้ละอยู่ขไฮหามามีกับสมุกแล้วก็บชาวแย่มาแม่นามสี่คนพี่น้องตอนนี้ก็เฮากับสี่พี่พาน้องไปลงนองป่าพี่น้องเอ้ยมาเนี่ยไปนอนนองแล้วพี่น้องเอ้สบายดีชาวแยะมาตึกปลาปลาตอนแรกมาไปขุดกระปูกอะไร มาสแยมาตะเลงพุดกระปูเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งก่อนพี่น้องนํามาแห้งซําเลยล่ะเฮาก็ไม่ได้มาตึกตะดนดนแล้วล่ะแม่ขาวเาเฮาไปสบายดีสบายดีมาหาอยู่หากินอยู่ไห้พี่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ภายเดี๋ยวเฮาสิลงน้องก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาเอาแห่มาตึกพี่น้องเดี๋ยวเฮาก็่แม่นหือสลามเพิ่นก่อนจังแห่ ได้ปลาคอยใหญ่บ่อาไรปลาช่อใหญ่เย่งเลยเติบพี่น้องเอ้แม่แม่ดูสลามมันก่อนแม่ได้นมกะกินไหมช่อใหญ่ได้คือได้บ่สลามนะคือข้าวสำลงคือสลามก่อน

อ๋อล่ะน่ะวุวนวนวนเดี๋ยวห่าวตึกซักไปน้อยเดี๋ยวห่าวจะตึกร่มงานรึเปล่าเล้วโอ้ยโอ๊ยตึกใจเอาปี

มานพี่น้องมานมันมานปลาตุ้ย่างพี่น้อง,งกับปลาปะอามาทำนี้ฮมานเนี่ย้อยตัวน,น,น้อยอยตัวน้อยก็มางนี่นี่ปลาทรมาสาเอาเลยปลาข้าวโอย

คิดมาได้คฮะฮ่ะได้บัตรีสิ่งมลพิษเลยค่ะค่ะปลาป่าเปนป่าอันนั้นยปลาหน้าอีกเลยงอมเงินงมก้อนที่น่อนเป็นปลาใหญ่ถึ้แล้วจะปลาเขาเน้ะ ไม่แต่ตะโกนอันตรายจะอ๋อกำจัดเป็นเนเป็นแต่ได้อยู่แม่นคางแหนง่นะคะ บ้าบุ๊กโมแมนเป็นกลางก่อนมานอยู่บ่โอ้ยคีล้ออิดีนนี่กะจักปลาจักคนแล้วปลาพ่อแม่นเรีบเฮ้ได้ปลาเล็บสองตัวแม่นกะไปฮุ่นแม่นอ่ะฮุนมึกะเฮ่อเฉยกับสมุกเก็บเชื้อคู่ ปาหางก็ได้เขาอยู่เขากิน <ปะ S 1> แล้วพี่น้อง้อได้ปลาเัาแม่นขอน้อยพูดชินลนแ่กปลาข้อน้อยนะมาแม่นไปหาง,งมตามแข็มฟังได้ปลาข้อน้อยพี่น้องมาชมกุศ พ่ <c oughs> อจะได้จะปลาพ่อไ,ไปออคอคอจะปลาคอตุ่มเ้ยทีห้องเลื่อบ หน้าปุ๊นะแ ปลาเฮาตึกได้ลาตึบเต็มคุมีหอยนําได้พี่น้องหอยกรสะฟองก็เอานี่มีหอยได้มีปลาได้นี่เต็มคุเลยเดี๋ยวสะฟองก็สิได้เมือแล้วนี่เมื่อหายอยู่โคกินก่อนกินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยสวายละนี่เฮอแม่นอันหิวคุปลาเฮาสมุกเอารเ Chị bên mơ nó là phi nông ơi ba mơ phó đều cấp sà phong, à, à, phong cứ cao phi Mình hôn hôn là phi nông cả mà ăn nằm bên là phó cái tùm Bá mẹ hộp cả phần Để hâm mặt họ phân bà Phải phải đập phi nông ơi Phút mi tục có phải đập Sà

lại cười đó. Rồi mai anh hẹn kèm xin phát ừ. Mà xay cơ, xay kim cơ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ปลาย่างก็กลายเป็นปลาเผาแล้วพี่น้ย้ยดำไม่ละก็ยากมานันเนาะพี่น้องเนะาะเพราะว่าดำกัเนืน้อมันอยู่ในก็นมันไม่ได้ดำพี่นอย้ยดำแตน่นังมันกินได้นี่เป็นแต่ซ่บอยู่ได้ปลาเผาชุบเลย อ๋อมาจมุกอาจนะนังเดยๆมันประโคอแม,ม่นิงงมได้มีทื่อแห่สักตัวพี่น้อยเม่ยนพินงงมเอาปาะคอมือมานได้มือเม่นได้งมเปาะโคอก็ได้อืม ประคอแม่นได้ห้าตัวพี่น้องเอยส่วนปิ้งประคอเขากะเริ่มจะสุกแล้วล่ะเริ่มแฮมและจี่น่ากาินได้กินแล้วเดีย๋ยวตอนนี้สะโองจะไปคูดมะฮุ่งก่อนพี่น้องเพราะว่าตำกินกับปิ้งปลาปิ้งคูดมะฮุ่งตำตำกับปลา,า,าย่างปลาย่างนั่นล่ปะปลาย่างปลาเคา เอาเลอะเอาไม่เงี้ยมันแก้มันออกเลืองๆมาเล่นมันเล่นชุบพี่น้อง

ปไปพี่น้องของยูของกินเฮาแล้วไปที่เรียบร้อยละปลาย่างตำมะฮุ่งพี่น้องเอ้ยผักกับ๊อกามีผักบงแดงแล้วก็ผักหอมผักโบแล้วก็ผักหอมหอมพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องแซ่บแซ่บสฟฟองบ้านนี้กินข้าวเทงพี่น้องมาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ มาเ้อะทุกคนเข้าเพน้เดียวต่มาพูดติป่าปาเขาปลาคนนี่ยให้ต้งเโอ้ตัวเขาเนี่ยม่ำเนี่เอยต้มติ้แม่เอต้มมาแม่นไม่ได้่มพอแล้วจะได้แม่นรุดมือเลยบ่มค่อยะไตัวนึงน่ะว่ารุดมือไปค่อยเย็บ ค่อยเย็บผูกมันอันนี้เลยอืมนี่มันแม่ฉันบอกเขาไล้วว่าไม่จําเลยไม่ทันหรอก thịt là cho cam cam Mì หลังจากคอกับกินคาเทก็อิ่มเที่ยบร,ร้อยแล้วพี่น้องเอ้ก,กินปลาเผากับส้มตำอาหารทีงห้องนี้แซ่บๆนะสำหรับกินดีก็จะได้ขอากไว้าไปนนี้ก็น่องขึินหน้าก็พบพอเดียวไม่คือเก้าขอครอบใจลายเด้อ